เล่นไม่ เล่นเด็กๆ ล้มเสียหน้าเลยเนี่ยล้มเสียหน้า อ้าวอ้าว มันหน้ามันก็เออ โดนตบใส่หน้าเดียวลงแล้ว โอ้ยกายกรรมต่อตัวด้วย
แม่ มา แล้ว แต่แล้วแม่แพะก็ตกใจ ว่าทำไมประตูเปิด ข้าวของก็ระเนระนาดไปหมดแล้วลูกเราอยู่ไหนล่ะเนี่ย แม่แพะ เดินตามหาลูก ก็ได้ยินเสียง เล็กๆลอดออกมาจากตู้นาฬิกา หนูอยู่นี่จ้ะแม่หนูอยู่นี่จ้ะแม่ หนูซ่อนอยู่ในตู้นาฬิกา หมาป่าจับพี่ๆไปกินหมดเลย แม่แพะ ร้องไห้อาลัยลูกทั้งหกของมัน เมื่อคลายความโศกเศร้าแล้ว แม่แพะก็พาลูกตัวเล็ก ตามไปที่ทุ่งหญ้า เห็นหมาป่า นอนกลนคลอกคลอก แล้วก็มีอะไรนะดิ้นกระดุกกระดิกอยู่ในท้องด้วย แม่แพะ จึงกลับไป เอาด้ายเอาเข็ม ที่ แม่ มาแล้ว แม่ซื้อขนมมาฝากหนู สตรอเบอรี่ลูกเกดอร่อย น่าดู มีเพียงเราเราสองร้องเพลง เพลงนิ่ง ฟังคอยฟังคอยฟังให้ดี แม่มา แล้ว แม่ซื้อขนมมาฝากหนูสตรอเบอรี่ลูกเกดอร่อย น่าดู
ใช่ อ่ะเย็นเย็นเดี๋ยวเย็นเย็นเดี๋ยวพอรับไปรับตำรวจก่อนเดี๋ยวตอนเย็นออกเพราะเดี๋ยว เดี๋ยวออกเสร็จใช่ไหม ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ออกเสร็จแล้วให้เขา
กลางความสับสนของการแสวงหาในประเทศเยอรมนี
อ่า
ดอกเตอร์รูดอล์ฟ steiner ผู้ก่อตั้งสมาคมมนุษยปรัชญา ได้เดินทางไปบรรยายที่โรงงานยาสูบวอลดอร์ฟแอสโตเรีย เกี่ยวกับความต้องการในการปฏิรูปสังคม การเมือง เศรษฐกิจ และวิถีการดำเนินชีวิตในแนวไทย เมื่อการบรรยายสิ้นสุดลง คนงานได้เดินไปถามดอกเตอร์ steiner ว่า ผมเห็นเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ นั่นคือการคืนศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์กลับมาให้เรา แต่สำหรับพวกเรา มันคงสายไปเสียแล้ว คุณจะช่วยกรุณาทำอะไรบางอย่างให้กับลูกๆของเราได้ไหมครับ ในเดือนกันยายน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า โรงเรียนวอลดอร์ฟแห่งแรกจึงถือกำเนิดขึ้น ณ เมืองสตุตการ์ด ประเทศเยอรมนี ภายใต้ความร่วมมือร่วมใจของ ดอกเตอร์รูดอล์ฟ steiner เอมิล โมล เจ้าของโรงงานยาสูบ และคณะ
หลังที่เป็น พัฒนาการของโลกเนี่ยมันเคลื่อนเคลื่อน ไปสู่ ของขั้วทางวัตถุนิยมนะฮะ และสิ่งที่เกิดขึ้นในมนุษยชาติก็คือว่า มันมีบางสิ่งบางอย่างขาดหายไปนะ เรื่องเรื่องราวทางจิตวิญญาณหรือความรู้สึกทางจิตวิญญาณอะไรเนี่ยขาดหายไป คนเนี่ย อาจจะบอกว่า คุณค่าของความเป็นคนอ่ะซึ่งมีมีมิติทางจิตวิญญาณเนี่ยมันมัน มันขาดหายไปเหลือแต่คุณ คุณค่าทางวัตถุ
หลักสูตรในวัยเด็กนั้น มุ่งเน้นความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับโลกธรรมชาติ ทั้งแร่ธาตุ พืช และสัตว์ ในวัยมัธยม พวกเขาจะได้เรียนรู้เรื่องราวของมนุษย์แต่ละยุคสมัย ซึ่งมีส่วนสร้างประวัติศาสตร์ และวิวัฒนาการของโลกจนถึงปัจจุบัน ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับมนุษย์ หรือมนุษยปรัชญาที่ดอกเตอร์รูดอล์ฟ steiner ได้มอบ แนวทางไว้เป็นรากฐานของหลักสูตรในโรงเรียนวอลดอร์ฟ เป็นการศึกษาที่สอดคล้องกับพัฒนาการมนุษย์ในแต่ละช่วงวัย
ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานฉลอง เก้าสิบ ปีวอลดอร์ฟ เปิดประตูสู่มหัศจรรย์ทางการศึกษา
พิธีกรขอแนะนำก่อนนะคะ พิธีกร คนนี้น่าสนใจมากขอแนะนำคนนี้ <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นล่ามภาษามือค่ะ เพราะวันนี้มี
คณะคุรุศาสตร์
เด็กๆ แล้วก็คุณครูของเข้ามาด้วยค่ะ
สังเกตดูที่มี
จากวิทยาลัยราชสุดาค่ะ
เกม
แล้วก็เด็กๆจากโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดนครปฐมค่ะ
ของข้าง ข้าง
อยู่ตรงไหนคะ อยู่ตรงไหนลูก อยู่ตรงนู้น
เป็นเด็กๆนะคะ เรียนแบบสองภาษานะคะ ตามแนวการศึกษาเขาอยู่ป สี่ แล้วค่ะ
ถ้าเราจะสวัสดีเพื่อนๆเป็นภาษามือเราจะทำอย่างไรคะ อ้าวพวกเราทุกคน สวัสดีเพื่อนๆอยู่ตรงนู้น ให้สวัสดีเพื่อนๆกัน อ่า ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ แล้วก็ถ้าจะปรบมือให้นะคะ ก็เราจะทำท่านี้ค่ะ สามสี่เป็นการเชียร์เลยค่ะ อันนี้เป็นของวัฒนธรรมคนหูหนวกนะคะ เวลาปรบมือเพราะเขาใช้สายตานะคะ เขาไม่ได้ยินเสียง
ถ้าบ่ายก็ถ้าถ้าบ่ายก็ต้นสีว่า
อ่าและทางนี้ พี่เป็นใครมาจากไหน
เอ่อชื่อรวิมาศปรมาสิริค่ะ ตอนนี้ก็ ทำงานแปลอิสระ แปลหนังสือเกี่ยวกับการศึกษาวอลดอร์ฟและก็มนุษยปรัชญา แล้วก็ช่วยทำโรงเรียนอนุบาลอยู่ที่เชียงใหม่ในแนววอลดอร์ฟชื่ออนุบาลฟ้ากว้าง
วอลดอร์ฟเก้าสิบ ผมอ่อนกว่าวอลดอร์ฟสองปี แปดสิบแปด นะฮะ บางทีเนี่ยเราก็ มองไปที่ตัวเลขว่า หนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีห้าปี ไปจนกระทั่งถึงกี่ปีก็ไม่รู้ล่ะ นะผมนั่งอยู่ที่นี่ผมคิดเออ จริงนะ เราเพิ่งปีเดียวเท่านั้นแหละ รู้ไหมอะไร ไปอยู่ที่ไหน ความคิดมันเกิดใหม่ นี่แหละ นะฮะ วันนี้ผมมีสมบัติมาเยอะนะ ใครตาทิพย์มองเห็น นะครับ สมบัติอันนี้อยู่ในใจ นะฮะ ผมมองเห็นทุกๆท่านเนี่ย คือครูผม อาจจะสงสัย โอ้ อายุตั้งแปดสิบแปดแล้ว ทำไมเห็นเราเป็นครู ใครเคยได้ยินบ้างว่า มันมีเสียง วิจารณ์ บอกว่าคนเราเนี่ย เข้าไปอยู่มหาลัยแล้ว เรียน เอาปริญญา เรียนเอาเสื้อครุย แต่ไม่ได้เรียนเอาความรู้ นี่แหละ ผมเข้ามาเนี่ย ผมมีความสุขเพราะอะไรรู้ไหม เห็นวิญญาณคน เยอะแยะเลย หลากหลายนะครับ ผมมีสิ่งที่จะมาฝากอย่างหนึ่ง ว่า เรา ถ้าเป็นครูแล้ว ไม่ได้เห็นว่าลูกศิษย์คือครูเราเนี่ย วิญญาณความเป็นครูยังไม่เกิดหรอก เอาไปคิดนะ เพราะอะไร เราไม่ใช่เป็นคนที่ หวงวิชา เพราะเราเป็นครู เราต้องถ่ายทอดวิชา เมื่อเราถ่ายทอดวิชาเนี่ย คนที่จะเป็นครูเราและออกข้อสอบดีที่สุดเนี่ย คือลูกศิษย์ เขาไม่รู้เขาถาม นี่คือข้อสอบจริงๆ ถ้าเราเป็นครูแล้วเราไม่มีปัญญามองตรงนี้ไม่เห็น มันก็อย่าเป็นครูเลย มนุษย์เราเนี่ย
ก็พี่พรอยู่แถวนั้นนะครับ
ถ้าเราไม่มีอะไรเราก็ไปว่าเขา นี่เป็นธรรมชาติ ของ
ตอนนี้อยู่อยู่ชั้นไหน
กิเลส ไม่มีอะไรอยู่ก็ไปว่า ว่าคนอื่น ท่านอาจารย์พุทธทาส เคยพูดเอาไว้ตอนยังอยู่
ไม่เอา ลองลองโทรเข้าพี่พรตอนนี้อยู่อยู่แถวๆนั้นนะฮะ
เรา อยากต้องการเรียนธรรมะ
พี่พรอยู่แถวนั้นนะ
ต้องกล้าเดินทวนกระแส
อยู่
จริงๆไม่ได้เดินทวนกระแสหรอก มองข้างบน
อยู่
น้ำมันไหล ไม้มันปักอยู่กับที่ มองตรงนี้ก็เหมือนกับมัน ไม้น่ะมันทวนกระแส แต่ลึกๆรากมันไม่ได้ทวน เราเนี่ยเกิดมามีของดีอยู่แล้ว ไม่รักษา เห็นไหม เราสู้กระแสน้ำไม่ได้ เพราะเราไม่เข้าใจมัน นะ ปกติแล้วเนี่ย เข้ามาอยู่ โอ้ย ตรงนี้ดีดี อย่าเอาสิ่งปนเปื้อนเขา อย่าเอาขยะเข้ามานะ ไม่จริงครับ มันปิดโอกาสนะ ปล่อยมันเข้ามาสิ เราจะยืนแข็งอยู่ได้ นั่นแหละคือมนุษย์ เห็นไหม ครู ไม่ใช่อาชีพ ครูคือธรรมชาติของทุกคน เกิดมามีอยู่แล้วครับ การศึกษาเราก็มีอยู่แล้ว เราไปดูถูกมัน ผมนี่เขียนไว้นานแล้วนะ คนเราขึ้นไปอยู่บนเรือนก็สบายก็หน่อย ก้มลงมาตัดเสาเรือนของตัวเองทิ้ง เนี่ย เพราะขึ้นไปแล้วมันลืมตัว ลืมพื้นดินก็คือลืมตัว เราเกิดมาจากพื้นดินแท้ๆ แล้วมีตรงนี้อย่างเดียวที่รู้ว่าเราเนี่ยมาจากพื้นดิน เวลานี้การศึกษาเรียกหาคุณธรรม นะ เรียกหากันใหญ่ ไม่ได้ค้นที่ตัวเอง ไปค้นที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ ถ้าค้นที่ตัวเองแล้วก็มีสติสักหน่อยก็จะรู้ อ๋อ ร่างกายเราก็ดี มันมาจากพื้นดินทั้งนั้นแหละ นะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่รู้คุณค่าของพื้นดินได้ยังไง นะ เนี่ย มนุษย์ มันไม่ได้เป็นมนุษย์แล้วเวลานี้ มันกลายเป็นวัตถุฮะ แล้วภาษาอะไรกับการจัดการศึกษา มันก็ทำให้คนกลายเป็นวัตถุ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะหมดนะ มันต้องมี มีส่วนหนึ่ง ที่ ถ้าถึงตรงนี้ได้ มันมีกลอนอยู่บทละกลอน คนเห็นคนเป็นคนนั่นแหละคน คนเห็นคนใช่คนใช่คนไม่ กำเนิดคนย่อมเป็นคนทุกคนไป จะแตกต่างกันได้แต่ชั่วดีใช่ไหม
ยี่สิบห้า ปีนะคะที่แล้วในการก่อตั้งบ้านรัก หรือว่าโรงเรียนอนุบาลบ้านรักที่อยู่ที่สุขุมวิทเนี่ยนะคะ ครูก็ต้องมานั่งหาแหละว่าการศึกษาแนวไหนที่จะเข้าถึงหัวใจของผู้บริหารโรงเรียนได้มากที่สุด เพราะว่าผู้บริหารโรงเรียนนี่เองอะค่ะที่เป็นคนกำหนดแนวทางในเรื่องของการศึกษา ถ้าหากเราหาการศึกษาที่ทำให้ตัวของเราเองในฐานะคนก่อตั้งเข้าใจไม่ได้อะแต่เราคิดว่าเราไปคว้าแนวนี้มาแล้วมันดีแล้ว เราก็ทำเพราะว่ามันดี แต่ทำแล้วไม่ได้เข้าใจว่าดีอย่างไร ต้องบอกว่าในท้องตลาดทุกวันนะคะที่ครูหาแนวทางอยู่เนี่ย พอครูมาสัมผัสการศึกษาวอลดอร์ฟ ก็คิดว่ามันเป็นการศึกษาของตัวคนสอนก่อน มันเป็นการศึกษาของครูที่จะเป็นครูของเด็ก ถ้าตัวเราเข้าใจความเป็นมนุษย์ได้ เราคงเข้าใจเด็กตัวเล็กๆได้ งั้นเราหาความรู้เรื่องนี้กันก่อน แต่แม่เป็นแม่ครู นักเรียนเป็นลูกเรา การเรียนการสอนทั้งหมดกิจกรรมนั้นคือ อะไรทุกอย่างที่มันอยู่ในบ้านหมดเลย เราเห็นความชัดเจนตรงนี้ค่ะในสิบกว่าปีที่เราเดินทางไปหาหลายๆโรงเรียนเปลี่ยนความคิดครูค่อยๆคุยกันว่า เจ็ดขวบแล้วนะแล้วค่อยเรียน ต่ำกว่าเจ็ดขวบนะอยู่บ้านพวกเราเป็นครูอนุบาลเราจะสอนลูกนะคะตัวเล็กๆแบบอยู่บ้านกัน
ในครั้งนั้นเนี่ยโรงเรียนปัญโญทัยยังเป็นโรงเรียนเล็กๆมีเด็กผมจำได้มีคนถามว่าแล้วปัญโญทัยมีเด็กกี่คน ผมบอกมีเจ็ดคน ครึ่งหนึ่งนั้นเป็นลูกของผม อีกสามอีกสามสี่คนเป็นลูกเพื่อนกันบ้างนะก็ได้รับเรียกเสียงหัวเราะครับ ครับจากคนฟังนะ เอออีกสิบสามปีสิบสามสิบสี่ปีต่อมาอาจจะมีคนถามว่าวันนี้ปัญโญทัยมีเด็กกี่คนผมผมไม่ทราบเหมือนกันผมบอกนะ ผมไม่ทราบตัวเลขที่แน่นอนนะฮะสองร้อยกว่าคนคิดว่าอย่างนั้นแต่ที่แน่ๆคือวันนี้เนี่ย เอ่อ เด็กของเราเติบโตขึ้นมานะฮะเป็นวัยรุ่น ผมถามว่าหนังสือเล่มนี้ทำไมผมต้องยกยกขึ้นมาโชว์ หนังสือเล่มนี้เป็นประสบการณ์ชีวิตของเขา เด็กปัญโญทัยรุ่นรุ่นแรกเป็นประสบการณ์ช่วงสั้นๆเพียงแค่สองอาทิตย์ที่เขาไปใช้ชีวิตอยู่กับองค์กร พัฒนาเอกชนทั้งหลายแหล่นะ ไปใช้อยู่กับเด็กไร้สัญชาติไปใช้ชีวิตอยู่กับคน เอ่อคนไข้โรคจิต ไปใช้ชีวิตอยู่กับ อะไรเด็กพิการเด็กตาบอดเด็กปัญญาอ่อน เสร็จแล้วก็เขียนบันทึกเรื่องราว ความรู้ความรู้สึกนึกคิดของเขาออกมา หนึ่ง หนึ่งในนั้น จริงๆแล้วไม่ใช่หนึ่งผมว่าหลายๆข้อบทสรุปหลายๆข้อที่เขาเขียนมาเนี่ยผมบอกว่า ผู้ใหญ่อย่างตัวเราเนี่ยใช้ชีวิตใช้ใช้เวลาในการค้นหาร่วมครึ่งชีวิตกว่าจะหาคำตอบเหล่านี้ได้ นะ อันหนึ่งที่เขาบอก เขาบอกทุกๆคนบอกผม ที่ที่เขาเห็นนั่นคือเขาบอกว่าตัวเขายังเล็กเขายังไม่รู้เขาจะทำอะไร แต่ที่แน่ๆเขารู้ว่าเขาจะทำ เขาจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เพื่อให้สังคมนี้มันดีขึ้น และเขาบอกว่า มีต่ออีกว่าแม้เพียงเล็กน้อยก็ยังดี ผมว่านั่นคือควรจะเป็นสภา สภาวะสำนึกของพวกเราทุกคน สำนึกนี้ สังคมนี้มันไม่มีทางดีได้ถ้าหากเราทุกคนไม่คิดว่าเราอยากจะทำให้มันดีขึ้นแม้เพียงเล็กน้อยก็ยังดี นะ เออครับ panyotai เติบโตขึ้นมาด้วยความที่ผมอยากจะบอกว่าครูทุกคนเนี่ย ต่างเดินเข้ามา ด้วยความตระหนักรู้ว่าเราอยากจะทำอะไรสักอย่างเพื่อให้สังคมนี้ ให้ลูกหลานของเราให้เด็กของเรา ได้มีสิ่งที่ดีกว่าแม้เพียงเล็กน้อยก็ยังดีแล้วเขาก็ช่วยกันบากบั่นกันมาคนละเล็กคนละน้อยนะ อืม ท่านถามว่าทำไมใช้การศึกษาวอลดอร์ฟเราก็บอกได้คำเดียวก็เพราะว่าเรา ผมว่าจริงๆแล้วทุกท่านคงจะเห็นจากในวิดีโอเพราะฉะนั้นคงจะให้คำตอบได้ดีกว่าก็คือว่า มันเป็นการศึกษาที่ เราเชื่อว่าจะสามารถทำให้เด็กตระหนัก ถึงพลังของตัวเขาเอง ในทุกๆด้านไม่เฉพาะแค่ความรู้ ไม่เฉพาะแค่ความต้องการของตัวเองแต่เขาตระหนักรู้ถึงว่า ความสามารถของเขาที่จะทำเพื่อผู้อื่นในสังคม
ฉันเองต้องขออนุญาตว่าเราเป็นน้องใหม่ที่สุดนะ แต่ก็มีเรื่องที่จะมาแบ่งปัน ก่อนอื่นอยากจะให้เห็นภาพของโรงเรียนสอนคนหูหนวกของประเทศไทย ซึ่งเริ่มขึ้นมาเกือบ หกสิบ ปีมาแล้ว โดย หม่อมเสริมศรีเกษมศรี แล้วเราก็พย เริ่มแบบนักการศึกษา คือเป็นการทดลองในห้องทดลองเล็กๆ แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่เศรษฐเสถียร นะคะ แล้วก็ มีโรงเรียนหูหนวกแผ่ขยายไปทั่วประเทศไทยตอนนี้ ยี่สิบ โรงเรียน ซึ่งเป็นโรงเรียนเฉพาะคนหูหนวก ตั้งแต่อนุบาลจนถึงม หก นะคะ แล้วก็ด้วยสายพระเนตรอันยาวไกลของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ท่านก็ มีแนวคิดที่จะเปิดอุดมศึกษาสำหรับคนพิการ ในสุดเราก็มีวิทยาลัยราชสุดามหาวิทยาลัยมหิดลขึ้น ก็เป็นสถาบันอุดมศึกษาแห่งแรกที่จัดขึ้น เป็นเฉพาะสำหรับคนพิการ แล้วก็มีหลักสูตรปริญญาตรีหูหนวกศึกษาขึ้นที่นั่นนะคะ เดนเองเข้ามารับหน้าที่เป็นประธานหลักสูตร แล้วก็ต่อมาก็เป็นผู้อำนวยการราชสุดา ก่อนหน้านั้นก็คือเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนหูหนวกมาสองปี ทำให้ได้เห็นวงจรของการศึกษาคนหูหนวก แล้วก็สืบเนื่องจากที่ตัวเองไปเรียนเรื่องหูหนวกศึกษา ก็ทำ วิจัยกับเรื่องประวัติศาสตร์การศึกษาของคนหูหนวกประเทศไทย ก็เห็นภาพการศึกษาคนหูหนวกทั้งโลก เมื่อมาอยู่สถาบันอุดมศึกษา ต้องบอกว่าช็อก เด็กหูหนวกรุ่นแรกเข้ามาในในมหาวิทยาลัย ยังสะกดชื่อภาษาอังกฤษตัวเองไม่ถูกเลย คำว่าเดอะนี่เงยหน้าขึ้นสามครั้งสี่ครั้งจึงจะเขียนคำว่าเดอะได้ตัวนึง เกิดอะไรขึ้นกับวงการศึกษาคนหูหนวกในประเทศไทย คือที่จริงก็เราก็รู้ว่าเด็กหูหนวกเนี่ยมีปัญหาเรื่องการอ่านออกเขียนได้ไม่เท่าเทียมกับเด็ก อายุเท่ากันหรือว่าชั้นเรียนเดียวกัน แต่ไม่ไม่คิดว่ามันจะมากถึงขนาดนี้ นะแล้วเมื่อเรียน ให้ปฐมนิเทศอาจารย์ทั้งหลายอาจารย์ทั้งหลายก็บอกทำไมอาจารย์จิตรภาทำท่าจะรู้จักคนหูหนวกแต่ทำไมใช้คำว่า look down คือดูถูกคนหูหนวกจังบอกว่าความรู้เขาน้อยนะไม่สามารถ เข้ามาได้ แต่ต่อมาอาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์ภาษาอังกฤษคนหนึ่งมาบอกบอกว่าอาจารย์คะเริ่มตั้งแต่ A B C D นะก็บอกทำไมอาจารย์ look down จังสองสัปดาห์ต่อมาอาจารย์บอกอาจารย์ขาดิฉันขอเริ่ม A B C D นะคะ อ่าแล้วอาจารย์ไม่ได้เริ่มหรอไม่เริ่มหรอกค่ะเพิ่งมาต้องมาเริ่มว่าตัวเขียนเขียนอย่างนี้ตัวพิมพ์เขียนอย่างนี้ ครูภาษาไทยนั้น แน่นอนก็ต้องช็อกมากกว่า เราทำให้มองย้อนไปอะไรคือ นี่คือผลผลิตที่อยู่มหาวิทยาลัยแต่แล้วเราก็ต้องทำให้เขาจบมหาวิทยาลัยมหิดลให้ได้ ในภายในสี่ปีคุณภาพจะต้องเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยฉันถูกถามจากคนทั้งโลกมันถูกอีเมลไปทั้งโลกว่าประเทศไทยไม่พร้อมที่จะทำการศึกษาคนหูหนวก นะเพราะล่ามภาษามือก็มีเพียงคนเดียวอาจารย์หมอบุญพิษและอาจารย์จิตประภาที่ทำหูหนวกภาษามือก็ใช้ไม่ได้ นะ เราก็บอกถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องรอชาติหน้า ไม่เอาละเราเริ่มแบบไทยๆเรานี่แหละ นะเราบอกว่าที่อื่นใช้เวลาร้อยปีเราอาจจะใช้เวลาน้อยกว่าเขาเพราะเราเดินตามหลังเขา เราพยายามจะหาวิธีที่ดีที่สุดสำหรับคนหูหนวกของเรา เราก็เลือกการสอนแบบสองภาษา หรือหูหนวกในมหาวิทยาลัย แต่เมื่อมองไปในโรงเรียนประถมศึกษา แล้วก็ผลผลิตออกมาอย่างนั้นเราจะ ไปรออยู่ที่มหิดล แล้วก็บอกว่าคุณทำอย่างนี้ไม่ดีมันก็ไม่ ชี้กันไปชี้กันมาเขาก็จะบอกว่าคุณก็ผลิตครูออกมาไม่ดีก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะคะออสเตรเลียซึ่งเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของท่านเองบอกว่าเราจะผลิตครูไปสอนคนหูหนวกเนี่ยเราจะผลิตอย่างไร นะเพราะว่าที่ผ่านมา ผลผลิตก็ออกมาอย่างนี้ เราจะทำอย่างนั้นอีกหรือ อาจารย์แจนก็บอกว่าไม่ เราต้องผลิตแนวสองภาษา ขณะเดียวกันก็พยายามเอาเรื่องของ มนุษยปรัชญาหรือ anthroposophy เข้ามา งั้นก็จับหนังสือเล่มแรกนะ Study of Man นะ ยากมากๆนะ แต่ก็พอจะเข้าใจในสุดเราก็พยายามเอาเรื่องหลักสูตรตัวนั้นเข้าไอ้วิชาพวกนั้นเข้ามาสอนในรุ่นแรก เด็กอาจารย์แจนก็ลงมือสอนเองตัวนี้เองก็เรียนไปด้วย เราไม่มีภาพที่ดูไม่เห็นนะคะ อาจารย์ก็อุตส่าห์ แบกขนแกะมาจากออสเตรเลียนะ เด็กๆก็ใช้ขนแกะหมดแล้วก็ทิ้งโอ้โหตายแล้วมันรู้ทีหลังกิโลต้องเจ็ดแปดพันนะมันแพงมาก เพราะเราไม่เคยเห็นภาพตัวนั้น แล้วก็ ปั้นดินเด็กบอกโอ้โหมันเรียนมหาวิทยาลัยยังปั้นวัวปั้นควายอยู่เนี่ยนะ เราก็บอกนี่แหละคือการศึกษาแนววอลดอร์ฟ
ก็ท่านที่ตอนนี้เป็นผู้ปกครอง เด็กที่ยังไม่ถึงวัยที่จะเข้าอุดมศึกษา คงไม่ได้สังเกตอะไรมากมายนะฮะแต่ท่านที่ ลูก กำลังเข้าระยะนั้นแล้วนี่ คงงงเหมือนกันนะครับว่าเขากำลังจะปรับอะไรกันนะฮะมันมี A-net O-net อะไร อะไรก็ไม่รู้นะฮะเรียกไม่ถูกนะฮะ จนกระทั่งเด็กก็งงนะฮะผู้ใหญ่ก็งง นะฮะอะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ยมองแล้วนะฮะ ผมจำไม่ได้แล้วละเพราะว่า เพราะว่าลางานมานานแล้วนะฮะ แต่ตอนนั้นเนี่ยครับก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะจะแก้อะไรในระดับอุดมศึกษานี่ มันปลายเหตุ ถ้าท่านไม่แก้มาตั้งแต่ต้นเหตุ และต้นเหตุนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ย้อนลงไปแค่เอามัธยมปลายแก้แค่มัธยมปลายหรือแก้แค่มัธยมต้น มันต้องลงไปถึงประถม ด้วย และสุดท้ายนะฮะก็ต้องไปหาแม่อุ้ย ต้องเอาที่อนุบาลด้วย นะฮะ ปัญหาของผมนี่ก็คือ ตอนนี้ โรงเรียนวอลดอร์ฟเขาเก้าสิบปีแล้วนะฮะ เก้าสิบปีเมืองนอกนะครับ ในบ้านเราก็สิบสี่ปี สิบปีย้อนหลังไปนะฮะจากนี้เนี่ย ผมไม่รู้เลยว่าในโลกนี้มีโรงเรียนระบบวอลดอร์ฟ ไม่รู้เลยว่าในโรงในเมืองไทยมีระบบวอลดอร์ฟทั้งๆที่ ผมเองนี่ไม่ใช่ผู้ปกครองตัวจริงนะฮะเป็น ผู้ช่วยผู้ปกครองครับ ก็ ลูกเขาก็ไม่ได้ปรึกษาจริงๆที่จริงเขารู้เรื่องโรงเรียนเด็กๆอะไรต่างที่เขามองหาเนี่ยมากกว่าผมเยอะนะฮะเพราะผมห่างจากวงการ แต่ก็พูดออกมาคำหนึ่ง เขาบอกเขาไม่อยากให้ลูกต้องไปเรียน ในโรงเรียนที่ไม่มีความสุข และเขาบอกตัวเขาเองนะ เรียนหนังสือมาไม่มีความสุข แต่เขาก็เรียนจบนะฮะเขาก็ เข้ามหาลัยต่างๆได้ แต่ก็พูดคำนั้นอยู่คำ แต่ผมก็ไม่รู้จะไปช่วยเขาหาที่ไหนนะโรงเรียนไม่มีความสุขเนี่ยไอ้ที่มีความสุขเนี่ย เคยเห็นแต่โรงเรียนไม่มีความสุขเนี่ยนะ ไปจนถึงขั้นอุดมศึกษาก็ไม่มีความสุข นะ ก็เลยเอาใจช่วยเขานะฮะ